สิพามาตำเมี่ยงข่า เตรียมพัสดุดิบมีหยังแหน่ค่ะมื้อนี้ นี่ มีลำข่าหน่ออ่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ ลำข่าอ่อน นี่ แล้วก็ นี่คือตะไคร้ ตะไคร้ สองตะไคร้ นี่สามคือ นี่ใบบักนาวค่ะ ใบบักนาวอ่อน ใบบักนาวอ่อนนี่เฮามาใส่นี่คือ เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งเด้อ กินบ่ให้ท้องอืด เวลาเฮากินเฮาบ่ท้องอืด อันนี้ก็สมุนไพรอยู่แล้วค่ะนี่ ลำข่ากับตะไคร้ มันก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งอยู่แล้ว เฮาสิมาตำเมี่ยงเด้อค่ะมื้อนี้ ตำเมี่ยงลำข่า เตรียมแล้วนี่ ก่อนอื่นเฮาสิเอาลำข่านี่ไปซอยก่อนเด้อค่ะ นี่ ซอยก่อน เดี๋ยวซอยเรียบร้อยแล้ว สิว่าสิตำแบบใดนี่ เฮาไปเบิ่งวิธีตำเนาะค่ะ มื้อนี้มาตำเมี่ยงข่า นี่ นำวัตถุดิบของเรามานะคะ นี่ ลำข่าอ่อน นี่ตะไคร้ ตะไคร้ใส่สองสามต้นนะคะ นี่ลำข่าอ่อน นี่ค่ะ มีหยังแหน่ มันจะมีสองอย่าง อันนี้ยอด อันนี้ใบบักนาวอ่อนนี่ นี่คือใบมะนาวอ่อน แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ สมุนไพรพวกนี้ก็เป็นสมุนไพรอยู่แล้วค่ะ ลำข่าอ่อน ตะไคร้ก็สมุนไพรเด้อค่ะ แก้ได้ทุกอย่าง ท้องอืดท้องเฟ้อ ขับลม แก้ต้านโควิดก็ได้นะคะ นี่ใบบักนาวมันสิแก้ กินบ่ให้เฮาท้องอืดท้องอืดยืนเด้อค่ะ นี่ใบบักนาว เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง เอามาตำร่วมกัน แล้วก็สิมี ตอนเฮา วิธีเฮา ตอนนี้เฮามาซอย เบิ่งวิธีซอยก่อนเนาะค่ะ จั่งค่อยเบิ่งวิธีตำ อันนี้เฮาสิมาหั่นลำข่าอ่อนเนี่ยซะก่อน หั่นลำข่าซะก่อนเนาะนี่ เอาไงเฮาจะค่อยสิไปตำ ว่าหั่นส่ำใด มันค่อยตำง่าย นี่เฮาปอกออกซะก่อน ปอกออกหน่อยหนึ่ง มันแก่ มันแข็ง ปอกลำข่าอ่อนเฮาจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ บ่ได้ฝานเอาหมดเด้อค่ะ นี่มาซอย ซอยส่ำนี้ให้มันตำง่าย มันแหลกง่าย ยำก็ง่าย น้ำกิน แม่นเฮาสิกินกับเมี่ยงบักมี่ก็ได้ กับ เมี่ยงบักกะเฉดก็ได้บักกะเฉดคือบักกะถินนะคะ เอาผักเป็นผักมันผักอีเลิศก็ได้ใบบักยมก็ได้ ใบบักยมก็ดีคือกันผักกันได้กินกับผักอีเลิศนี่แจ๋วมันเป็นสมุนไพร สมุนไพรต่อสมุนไพรมาบวกใส่กัน การกินกับผักอีเลิศใบชะพู เอามากินกับ เอาที่กินกับบักเดอกินกับหมากกล้วยก็ได้ กินได้ทุกอย่างผักมันเนี่ยมีผักที่กินได้คือ ผักกระเฉด ใบบักยม หมากกล้วย หมากเดือ หมากกหน้า กินได้แล้วก็ใบชะพู กินได้ เอามาเฮ็ดผักมันได้ ได้ทุกอย่างเอาโหระพามากินกับก็ได้ สำหรับแล้วแต่ผู้มัก <laughs> นี่เอาให้มัน ได้ละเอียดซ้ำนี้ได้กันนี่ เอาไปตำมันค่อยง่าย แล้วแต่ผู้มักผัก บ่มีบักเดือเอาใบมันก็ได้ใบอ่อนมันใบเหลืองๆมันนะ นี่หัวไชไข่ ซอยพอดีตำง่าย มันแก่แห้งไรนี่ นี่กวน อันนี้คือใบมะนาวเฮาใบมะนาวเฮาก็ช่วยกะ มีอยู่3อย่าง <coughs> 4เฮาสิใส่กระเฮาบ่ใส่กระเทียมเฮาใส่หอมแดง ไปหน่อยไว้เวลาตำค่อยเบิ่งเนาะค่ะเนาะตอนนี้ซอยซะก่อนเนาะค่ะเนาะซอยเบิ่งก่อนเนาะ เฮามาซอย มันช่วยนะตำเยอะเลย กินยาก กินกับข้าวก็ได้เด้อค่ะนี่ เราสิกินกับข้าวก็ได้ แล้วแต่ผู้มัก ตะไคร้ก็แล้วแต่เรามักเลยค่ะเราสิใส่ส่ำใดก็ได้ใส่สามต้นแล้วแต่ลำข่าเรา นี่คือเอิ้นคล้ายๆว่าตำสมุนไพรก็ได้ เพราะมันมีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยนี่ที่หามาตำ ที่เรามาตำมีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลย มันจะปอกออกตรงนี้ นี่บ่ได้หาผักกินกับอยู่เดี๋ยวนี้ ตะไคร้ มีวิธี หั่น ลำข่าอ่อนตะไคร้ตำเมี่ยง แล้วใส่เอาใดมาตำ บางคนก็สิ เคยเห็นบางคนอาจจะ บ่เคยเห็น บางคนอาจจะเคยกินบางคนอาจจะบ่เคยกิน คือตำเมี่ยงข่ามันคือคนบ้านนอกเฮาเคย นี่ ค่ะหั่นแล้วนี่ นี่ นี่ ที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อย เอาอีกจักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะเพื่อแซ่บ <laughs> เพื่อมันแซ่บ มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยนี่ พอแล้วน้องการไรล่ะ น้องเงินล่ะ เนี่ย นี่ลำคาตะไคร้ นี่ใบบักนาวอ่อน เดี๋ยวเรามาเบิ่งตำกันเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งการตำ เนี่ยบักพริก มีการตำเด้อบัดเฮาซอยแล้วเรียบร้อยเนี่ย บักพริกแม่แพนสิใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใส่หกหน่วย พอกินเผ็ดได้พอประมาณ <laughs> ตำพริกก่อนนะคะ กินเผ็ดได้พอประมาณนะคะ อ้าวเรียกล่ะ เอาอาจจะมีลง เอาลงเธอเดียวหมด ทั้งข่าทั้งหอมทั้งอันลงหมดเลย ลงพร้อมกันเลย ลำข่าทั้งที่เฮาซอยไว้ลงหมดเลย เอาลงหมด เจ็บจับตามบ้าน <laughs> อยากกระเด็นไหมล่ะ สิเอาแหลกส่ำใดค่ะ หอมแดงก็ใส่ลงไปพร้อมกันเลยเด้อ ตำลงไปหนุ่มใส่กันเลย ผู้ลางคนว่าสิตำพริก เอ้ย ตำข่าลำข่าให้แหลกก่อน แล้วจะสิเอาหอมแดงลงตำ แม่แพนเอาลงนมกันเลย สิแหลกๆ ทีเดียวหอม บ่สิตำเนี่ยบ่แม่นง่ายๆ เด้อ บ่แม่นง่ายๆ เด้อค่ะ อยากของแซ่บก็ต้องใจเย็นๆ แต่จริงเขาสิใส่บักขามเปียก อันนี้แม่แพนบ่มีมะขามเปียก ใส่บักนาวแทน ใช้มะนาว ใช้ยอดมันก็ได้ ยอดบักขาม มันก็ได้ไปเก็บยอดมัน มันอาจจะเอายอดมาใส่เนาะ นี่ ก็ เอ้า บักนาวข่อยเอามาเลย ครบแล้ว นี่ นี่ บักนาว ผู้ใดมักเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวเด้อค่ะ ใส่ก็พอ ส่ำนี้ ผงนัวลงไป <laughs> ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย นี่คือน้ำปลาร้า น้ำปลาร้า ใส่เป็นตอนเป็นตอน ใส่ลงไป เดี๋ยวเราค่อยชิมเบิ่งเนาะ ว่ามันจางมันเค็ม มันจะค่อยใส่ใหม่ เอามาเบิ่งดูว่าหน้าตามันสิเป็นยังไงบัดนี้ เวลาตำแล้ว ชิมก่อน สุดยอด พอดี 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 ไม่ต้องเติมอีกเลย อันมันคือกาถือคักแท้ <laughs> ก็คือกาถือแท้ นี่หน้าตามัน เทออก เทออกดู มันจะสมุนไพรทั้งนั้นเลย นี่เรียบร้อยเรียบร้อย นี่ค่ะ ตำเมี่ยงข่าเฮา แซ่บแซ่บแซ่บเด้อมาซิมมาซิม ไปหาพามากินกลับไป ครับ อ่ะ มาเด้อมาเด้อ ใครอยาก มากินเมี่ยงข่าเด้อ ไปหาหมีมากินกัน แซ่บแซ่บแซ่บจ้า นั่นแหละจ้า